ย
ไม่ได้เปิด
โอ๊ยตายแล้วเธอ
คือเราเราเก็บไว้เป็นความลับไม่กล้า
อืมอืม
โอ้
เปิดเผยนะไม่กล้า
อืม
เออ
เปิดเผยเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะกลัวเรารักไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยฉันกลัวเธอเหลือเกินตอนเนี้ยฉันกลัวเธอเหลือเกิน
แสดงว่าคนกลัวที่เขาออกกันหมดเลย
ใช่
ฉันกลัวเธอเหลือเกิน
โอ้ บัดนี้ละบัดนี้ใครใครเอาสิออกกันเบิดละบัดนี้
มีหน้า YouTube หายไปหมด
เดี๋ยว
เนี่ย
เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังเล่าไม่หมดนะ
เออยูทูบหายกันหมดเพราะป้าดาไปหมด
สวทั้งหลายหายไปหมด
ยังมีอีกยังมีอีก
สวสิหายละบัดนี้
มีมีคนหนึ่งนะ
อืม
เดินผ่านมานะได้กลิ่นน้ำหอมเขาก็ชื่นใจ
อืม
บู
นั่น
เอ้ย
เฮ้ ยเบื่อแต่หัวมา
เอ้ ยเอ้ยเอ้ย
เขายังอยู่ไหมเนี่ยคนนี้เนี่ย
ไม่ไม่ไม่แต่ความจริงน่ะ
โอ้ยเรารอดแล้วไม่ใส่ใส่
เราเรากลิ่นน้ำหอมเราก็เวียนหัวหมดอารมณ์แล้ว
อ๋
โอ้โห
คือ
อ
คือแบบว่าเวียนหัว
ไอเปรี้ยวแน่นอนเลย
แล้วแต่พอ
เขาไม่ได้ชอบคน
ยังยังไม่
มีคนหนึ่งเดิน
สวย
เขาไม่ชอบคน
แก่
ไม่ไม่
สวย
เขาไม่ชอบคน
ชอบคน
เออเขาไม่ชอบคน
สวยนี่เขา
เขาชอบคน
สวยชอบคน
สวย
แก่
สวย
แก่
แล้วใครใส่น้ำหอม
อ่ะ
แต่มีคนหนึ่งเดินผ่านมานะกลิ่นน้ำหอมนั้นเหมือนคุ้นๆไม่เออมีมี
มา ทุก ทุกวันนี้เขายังอยู่ไหม
น้ำหอมสีจ้ะ
ยังอยู่
เอ้ย
น้ำหอมกลิ่นนั้นนะเหมือนคุ้นคุ้นเคยแบบว่า เคยรักมาก่อนหรือว่าเคยเป็นอะไรมาก่อนแบบนี้นะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อจริง
บอกอักษรได้ไหม
อืม
โอ้ยอย่าเลย
ไม่ได้
เขาก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีเขาเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนมาในวังปู่นี่
เอออย่าไปเจาะลึกขนาดนั้น เออ
อ๋
แหละ
อื
เป็นเอฟ
ม
ซีเป็น
อ
เอฟ
นะ
เคยมา
ซี
เอฟซี
เป็นเอฟ
ว่างั้น
ซี เป็นเอฟ
เออ เคยม
ซีค่ะ
อ๋อ ผู้ให
า
ไม่ไม่ใช่ YouTube เป็น
ญ่ใจดีที่เคยมาไม่ใช่อ๋อไม่ใช่
เออเป็นเอฟ
เอฟ ซี
ซี
ยูทูบ
ที่เคยมา
ครับ
นะคะแล้วกลิ่นน้ำหอมมันยั่วยวนป้าดามากเลย
อ่า
โอ้ยั่วยวนใจ
ค่ะ
เออ แต่แต่ความจริงนะเราไม่ชอบกลิ่นน้ำหอมนะ
เออเนาะอืม
เราไม่ชอบมากเลย
อืม
แต่ว่ากลิ่นน้ำหอมนี้เหมือนคุ้นเคยเหมือน
นะครับทีนี้
เออ
เปรี้ยว
เราจะได้
รัก
ไปเช็คไลฟ์สดหน่อย
รู้
เหมือน
ชั่วโมง
นะ
รักแรกพบ
หรือยัง
รัก
ว่า
ประมาณ
ในฝัน
ไม่เป็นไรค่ะ
เหมือนรัก
คอนเทนต์วันนี้เรารู้จักธาตุแท้เรื่องเรื่องความลับของยู
ต่อต่อได้เรื่อยๆเลย
รักข้ามภพ
ทูบเบอร์ได้หลายคน
โอเคนะคลิปนี้
ประมาณนี้นะ
เลยนะวันนี้นะ
ก็ประมาณนี้
เอฟ ซีนะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมามาถึงตัวเองก่อน
ขอบคุณที่รับชมสวัสดี
อ่าเราแอนมา
เอ้ยเสืออย่าเพิ่งลอง
เอ้าเร็ว
มา มาถึงตัวเองก่อนนะก็คือมีคำถามมาถามเราว่า
อ่ะ
ๆว่า
เออแอน
อ่า
ทำไมแอนอ่ะไม่ชอบเสือเลยเหรอเสือเขาก็มีเขาก็มีลูกเขาก็มีแอนก็มีลูกเออ
อืม อืม
หมายถึงว่าพ่อเลี้ยงเดียวกับแม่เลี้ยงเดียว
แล้วเห็นไปไหนเออพ่อเลี้ยงเดี่ยวกับแม่เลี้ยงเดี่ยวทำไมไม่ชอบกันน่ะ
เออพ่อเลี้ยงเดี่ยวกับแม่เลี้ยงเดี่ยว
ก็ว่าแบบอย่างปุ๊เขาก็มีผัวแล้วเนาะมัน
อืม
อืม
ไปไม่ได้แล้วไงเอออย่างแอนก็มีลูกสองคนเสือก็มีลูกหนึ่งคนก็น่าจะไปด้วยกันได้
อยู่ ใกล้ชิดติดกันด้วยเนาะ
นะคะ เออเวลาบางทีก็ไปบ้างแต่ไม่
อืม
เพราะว่าที่
ได้เป็นแบบคู่แบบคู่หู
เหตุผลเนี่ยผมรู้เลยเพราะพี่แอนกินเจ
เออ
เพื่อไปกันไม่ได้ปะ
เออเพราะพี่แอนกินเจเลยไปกันไม่ได้เพราะนี่นี่เสือนะเสือเป็นเนื้อนะเออต้อง
เสือ เสือชอบกินเนื้อ
เดี๋ยว
เปลี่ยนเป็นชื่อผักไปแล้ว
เดี๋ยวทำไมไอชิดมันพูดจงจังเลยมันพูดถูกใจไม่ต้องพูดอะไรเยอะแล้ว เอฟ ซี ไอชิดมันพูดตอบให้แล้ว เอฟ ซี
อันนี้เสือเป็นเนื้อนะมันกินเจ
นะคะก็คือหนึ่งเราทานเจ
เออ
สองเออเสือกับเราเขาเรียกว่าเป็นเพื่อนกันนะคะเป็นเพื่อนกันเพราะ เอฟ ซี ก็
เอาละครับผมจะสนุกสนานกันไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดี
เออเชียร์ก็อะไรเนาะก็ฝากด้วยนะคะเอฟซี Pro
ฝากด้วยนะค
ครับ
นะคะ
มาแล้วบอก
ะ
รัก
ไป
ฝากโปร
ฝาก
เนาะอ่ะ
เสื้อด้วยนะคะ
ไปเบิ่งเบียร์
ค่ะ
เอฟ ซี เราจะต้องไม่ต้องใส่หลายตัวนะคะเอฟ
ใช่ค่ะก็สนับสนุนกันด้วยเนาะนะคะ
ซีแขนยาวนะคะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะสำหรับพวกเราสองคนนะคะก็
เอ้ยย้อมเลยเนี่ย
ฝากทุกคนชมคลิปให้กับทุกคนที่บางปู่เนาะสำหรับ
มันออกนะ ที่ว่ามันติดผมงอกผมงอกมันเป็นสีอะไรให้เลยนะ
เราสองคนก็เดี๋ยว ให้
ดำ
มอบให้กับพิธีกรคนต่อไปนะคะ
เขาเรียกว่าได้
เอามาปิ้ว
เออ
บุญสองต่อคือ
ให้คู่ให้คู่จิ้นเขาต่อไป
เออ
อืม
สนับสนุน
มือแรง
ผลิตภัณฑ์ของลุงป้าเสื้อองค์ปู่ให้
ไอชิดไปอยู่ปะ
ค่ะ
YouTube ได้บุญอีกสองต่อนะคะเอฟ
ใช่ค่ะ
ซีโอ้
เพื่อน
ค่ะ
ยสาธุ
สำหรับ
ไปที่ไหน
สาธุนะคะ
สำหรับคู่เราลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปแอดมินเข้าไป
ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เอฟ ซี บอกจัดมา
ไปบ้างคะทุกคนวันนี้สนุกสนานกันไหมคะเดี๋ยวจะมี
อืม
เอาอ่านคอมเมนต์หน่อย
มาอีกนะคะทุกคน
อ่านคอมเมนต์หน่อย
สนุกไหมถ้าสนุกเดี๋ยวจะจัด
อืม
จัดขึ้นมาอีกจัด
จัดบ่อยๆเดี๋ยวจัดเองพรุ่งนี้
เออ
บ่อยๆเดี๋ยวจะมี
ก็มีคู่ลุง
แบบเป็น
สำหรับคลิปนี้
ป้า
คู่
สวัสดี
เออ
ลุงป้าเดี๋ยวเราจะมาแชร์กันแบบ
ค่ะ
YouTube ช่วยกันแชร์แล้วก็
คู่ลุงป้าคู่นี่
เออเดี๋ยวเราจะแฉคู่ลุงป้าแล้ว คู่ข่อยข่อยข่อยกระแชไปแล้วเด้อไอ้เฮ็ดตามตัวบ่ได้เด้อเปรี้ยวเด้อตัวต้องทำใจนะไอ้มันรอหลาย
ใส่สักลายมาหน่อยได้สักลายแบบโอ้ยเขาก็แบบโอ้
เออนั่นนะ
ยเนาะ
เห็นบ่มันเสียข่อยซักไล่ข่อยละเป็นคนยันเข็ม
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
เอ่อดูโอคู่ใหม่
โอ้ได้สักสามคลิป
แอนดาว่าซั่นนะ
ใช่ค่ะ
พอได้สอง
หนุ่มดูค่ะชอบชอบชอบจะได้เอ่อจะได้ไม่เบื่อ
ซีรีส์มนต์รักจำปาดงนะคะ
เออ
เออ โตต้องทำใจละ ครับผมอย่าลืมนะครับผมฝากซื้อผลิตภัณฑ์ในเพื่อนในช่วงนี้พวกผมก็ ก็จะทำคอนเทนต์แบบนี้แหละครับผมหาคอนเทนต์มาเฮ็ดหาคอนเทนต์มาเบาเรื่อยๆนะครับผม
ขาดที่คู่ยังไม่มา
เออขาดอีกคู่หนึ่ง
คู่ครัว
ค่ะอีกคู่หนึ่ง
คู่ครัว
คู่นั้นเดี๋ยวไว้ความลับเขาเยอะค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแชร์แบบว่า
เออ เออความลับเขาเยอะ เอออยู่ในครัวนี่อยู่เออ
ว่าเขาใส่อะไรในอาหารบ่
เขาใส่อะไร
เออ
เขาใส่อะไรในอาหาร แฉตะพ่นเออเดี๋ยวคอยที่หาเรื่องไม่แฉเราอยู่ ชอบทุกคู่สันนะ
อย่าลืมนะคะชอบคู่ไหนก็จัดมาได้เลยนะคะค่าคอมมิชชั่นนะคะให้กับ YouTube
เออ ครับผมอยากได้คู่ใดนะครับผม
แต่ละท่านได้เลยชอบคู่ไหนชอบคนไหนก็จัดมาได้เลยนะคะ
เออ อืม ก็ว่าสันละเอามีปูยังไงบอกบอกบอก เอฟ ซี ดิ
โปรโมชั่นนะคะก็เป็นโปรของเดือนมีนานะคะครีมหนึ่งเซรั่มหนึ่งกันแดดหนึ่งนะคะราคาหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์นะคะทุกคน หนึ่งพันแปดร้อย นะคะแล้วก็มีโปรมีนาที่สองนะคะกาแฟสองโกโก้หนึ่งนะคะทุกคน แปดห้าเก้านะคะ <laughs> คนสิลงมาดูนะ
คลิปคลิป
แล้วก็จะมีเป็นคอลลาเจนสองโกโก้หนึ่งนะคะทุกคนเก้าร้อยนะคะทุกคนแล้วก็จะมีเป็นโปรสบู่นะคะสบู่สิบก้อนหกร้อยห้าสิบค่ะ
เดี๋ยวไปเป่าโดมกันเด้อโดมไปอยู่ทางคุณ
เอาบอลหกพันหา
อืม
เปรี้ยวมินน้อยบอกแอนว่ามีพ่อใหม่แล้วฮะว่าสันวะ
อุ้ยอันนั้นเรื่องนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาคุยกันทีหลังนะทุกคนเพราะว่าอกหักจากพี่ชิดไปแล้วก็
โอ้ เออมันยังทำใจบ่ได้ดอกตอนนี้มันยังทำใจบ่ได้ข้อยก็บอกว่าเออพยายามหาผู้ใหม่ซะล่ะเอ้ยไอ้ก็ไอ้ก็รอโพดไอ้เฮ็ดนำบ่ได้ดอกก็สิให้ไอ้ผู้ให้นะ <laughs> ก็ไอ้มันรอเออ
สมัยอ้ายนะบ่
เออ
สมัยอ้าย
ก็ได้ขึ้นหัวข้อไว้ <laughs>
ก็อย่าลืมนะคะทุกคนอย่าลืมเลยนะคะท่านใดสนใจก็โทรมาได้นะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก นะคะ ศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า สอง สี่ สี่ ห้า แปด นะคะตอนนี้มีอยู่สองเบอร์แล้วนะคะ โทรกันเข้ามาได้เลยค่ะ
คู่ครัวกำลังกลับค่ะว่าท่านว่า
โอ้ยกำลังกลับ
ข้าเจ้าก็กำลังสิลงไหล
<laughs> ชั่วโมง
จะเฝ้ามาเป็นหยัง
ชั่วโมงแล้วผู้ใดคอมเมนต์ค่ะ
มาถึงถึงไหนแล้วถ้าถึง
ใครป้าที่บ้านบอก
ถ้าใกล้จะถึงเดี๋ยวเรารอ
มาถึงใกล้มาถึงยังจะรอจะรอเราเราเรา
ใครใครใคร
เราต้องเอาให้ครบอ่ามา
อืม
เพราะว่ามันจัดเป็นคู่แล้ว
รีบมา สเปคของแอดเปรี้ยวคือฝรั่งใจแอดชิดไม่แอดเปรี้ยวมันชอบเถื่อนๆ
อืม
คือพอดีผมมันหน้าหวานแล้วก็หน้าตาดี
ฝรั่งก็ได้นะฝรั่งสักลาย
เออ
อืมแล้วมันชอบคนสักลายผมไม่มีลายผมมีแต่ขี้กากขี้เกลื่อน ผมทำให้น้องมันไม่ได้เออ ผมทำให้น้องมันไม่ได้มันชอบคนสักลาย
ผมมีขี้กาขี้เกลื่อนแล้วก็สังคังกะละมัง
เดี๋ยว
เออ
หม้อ
เปิดให้ดูหน่อย
มีขี้กากขี้เกลื่อนอยู่ข้างหลังสังคังอยู่ข้างล่างอะ
เจ๊เปิดให้ดูหน่อยเดี๋ยวนี้ เปิดให้ดูหน่อย
เออ ข่อยข่อยมีขี้กากขี้เกลื่อนอยู่ข้างหลังสังคังอยู่ข้างล่าง เออข่อยให้น้องมันบ่ได้อีหลีข่อยเลยให้น้องมันทำใจ
จริงอีหลีติชอบคนสักลายบอก
ใช่มันชอบ
ไม่ไม่ได้สักแบบเยอะขนาดนั้นแบบว่าสักแบบ
เออ เหรอ
เออ
แล้วแล้วผมเป็นคนที่ไม่มี
นิดหน่อย
เป็นเป็นเป็นแบบ
ลาย
เจ๊ทุ่มเทเพื่อน้องหน่อย
ว่าไอ้นี่
ไม่ได้ไม่ได้ผมทำให้ไม่ได้หรอกผมหน้าตาดีเกิน
ชอบแบบทรงเถื่อนนะแบบ
โอ้
อืม
โอ้
ไม่ได้เถื่อนนะ
รักเทือนเทือน
เอ้ยไม่ได้ไอ้
ไม่ได้
ทุกคู่
อะไร
เถื่อนแบบ
มีลูก
มี
ไม่ได้เถื่อนแบบนี้
แต่
มีแตกลายงาบ้างไหม
จมูกนะ
ทุกคู่มีลูกผู้หญิง ไม่มีลูกผู้ชายเลยว่าสัตว์เออว่ะ
เออว่ะ
ไอ้เปรียวกัน
ก็จริงดิพี่ก็ลูกผู้หญิงหนูก็ลูกผู้หญิง
เออ พี่ก็ลูกผู้หญิงอันนั้นก็ลูกผู้หญิง
เอออันนี้ผู้หญิง
เออ
ผู้หญิงหมดทุกคนน่ะแหละ
อันนี้ผู้หญิง
เออไอ้ชิดกับผู้หญิง
เขาก็ใช่ไงป้าดาก็ผู้หญิง
เออ
เออ โอ้โหอะไรเนี่ย
ไอ้วิวเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าไทยบ้านก็ผู้หญิง
ทุกคนมีลูกผู้หญิงหมดเลย
เออป้าที่บ้านก็ไม่มีลูกสาวไอ้
เออ
ย่าชีก็ผู้หญิง
ลูกชาย
มีลูกชายยาชีมีลูกชายคนหนึ่ง
เออมีลูกชายคนหนึ่ง
ป้าที่บ้านก็ไม่มีลูกชาย
ไอ้ก็รอเนอะแม่นไอ้
มีผู้ชาย
โอ้
ก็รอ
คนหนึ่ง
คุณยายคนหนึ่งนี่นะ
สวัสดีครับพี่มนทาเรือนไทยนะครับผม สวัสดีครับ
ยังไงย่าชีก็คู่กับลูกชายมีลูกสาวลูกชายบ้านที่บ้านก็มีลูกสาว
เออ
เออ
ลูกชาย
ไม่เห็นเนาะ
เออ
เฮ้ยเข้า
เออ
เออว่ะ
กัน
มีแต่ลูกผู้หญิงทั้งนั้นเลย คืออยู่นี่นะสิเว้าก็เว้าเถอะ เอฟซีพวกเจ้ามาลงประชามติกันเถอะ
นั่นสั่งไม่ยาอีกแล้ว
ให้พ่อปู่มีแม่ย่าเถอะ
จะได้มีคู่
ข่อยสิได้มีคู่เนี่ยข่อยเป็นลูกหลานปู่นี่ เนาะพวกเจ้าว่าบ่ หนีไปหนีไป เปรี้ยวอย่าเข้าใกล้ชิดมันบ้ากามมาสั่นวะ
ทุกคนไม่รู้ซะแล้วเอาไม่ได้
ร้อนหลัง
ข่อย